บายศรีเทวนาคา ศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา เรามาดูการประกอบบายศรี บายศรีพระแม่อันประเสริฐและแม่ผู้ประสิทธิ์นะคะ เป็นบายศรีซ้ายขวา สวัสดี FC ทุกคนนะคะ มาดูการประกอบบายศรี บายศรีพานแรกจะเป็นบายศรีแม่ห้าก่อนนะคะ เป็นช่อลูกติดสี่ทิศ ช่อลูกติดสี่ทิศ เป็นบายศรีแม่ห้า พระแม่ผู้ประเสริฐ พระแม่ผู้ประเสริฐ แม่ผู้ประสิทธิ์นี่ เป็นบายศรีในลักษณะพรหมวิหารสี่ แม่ทั้งสี่ทิศ แม่นางธรณี แม่นางธรณี แม่คงคา แม่โพสพ และแม่ผู้ให้กำเนิดกายสังขารเรา อันนี้เป็นตัวแทนของแม่ทั้งหมด ก็คือทั้งสี่ เป็นตัวแทนของแม่ทั้งหมดก็คือบายศรีอันนี้ ใช้หลักแม่ห้าสี่ทิศ แม่ห้าเป็นช่อลูก และใช้แม่ 12 เป็นช่อแม่ ติดด้านบนแม่ห้า จะติดให้ดูเรื่อยๆ การจะดำรงตนอยู่ได้ก็ด้วยแม่ทั้งสี่ หากขาดแม่องค์ใดองค์หนึ่ง เราก็อยู่ไม่ได้ สังขารของเราก็จะประคับประคองร่างกายสังขารให้อยู่ได้นั้นยากนัก ก็คือเรา น้ำเราก็ต้องดื่ม ข้าวเราก็ต้องกิน แผ่นดินนี้เราก็ต้องยืนอยู่ มีให้ยืนอยู่ เหยียบย่างเดินอยู่ ก็คือที่นั่งที่นอนที่อยู่อาศัยก็คือแม่นางธรณี ก็นะ ถ้าหากไม่มี พูดถึงถ้าหากไม่มีกายสังขารของแม่ เราก็ไม่มีเรือนครรภ์ เราก็ไม่มีได้ถือโอกาสกำเนิดเนี่ย เราไม่มีโอกาสได้เกิด ก็คือแม่ผู้ให้กำเนิดกายสังขาร เลยทำบายศรีอันนี้เพื่อขอพร ขอพรหรือกราบไหว้เคารพระลึกนึกถึงเป็นบาง ไม่ใช่บางครั้งหรือว่าบางโอกาส ทุกครั้ง ทุกครั้ง ทุกครั้งที่เราระลึกได้ แม้แต่การไปวัดทำบุญสร้างกุศล เราก็ยังต้องระลึกนึกถึงคุณของแม่ ฉะนั้นบายศรีอันนี้ก็ทำเพื่อระลึกนึกถึงคุณท่าน ก็เลยทำบายศรีแม่ผู้ประเสริฐ ผู้ที่ให้มีแต่ให้ก็ให้ ผู้ที่ถือว่าเป็นผู้ประเสริฐก็คือผู้ให้โดยไม่มีข้อแม้ อันนี้คำว่าแม่นางธรณีก็ระลึกนึกถึงคุณของแผ่นดิน ระลึกถึงของคุณข้าว คุณน้ำ นึกถึงเรือนครรภ์ของแม่ ก็เลยทำเป็นบายศรีในลักษณะพรหมวิหารสี่ ก็คือบายศรีแม่ 12 แม่ 12 เป็นช่อแม่ และแม่ห้าเป็นช่อลูกนะคะ ก็เปรียบเป็นธาตุขันธ์ของเรา กายสังขารของเรา รูปเวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณอยู่ด้วยแม่ 12 ก็คือแม่ 12 ก็คุณของท่านน่ะ คุณของแม่ เลือดเนื้อที่เราดื่มกิน น้ำนมที่เราดื่ม น้ำที่เรากิน คำข้าวที่เรากลืน หรือว่าเป็นแผ่นดินที่เรานั่งนอนอยู่ ก็คือที่อยู่ที่อาศัยของเรา ระลึกนึกถึงคุณท่าน ก็ทำบายศรีพานนี้ขึ้นมา เพื่อขอพร กราบไหว้ขอพร ระลึกนึกถึงคุณ เป็นการทำบายศรี อันนี้กำลังติดแม่ 12 อยู่นะคะ แม่ 12 ติดสี่ช่อนะคะ สี่ทิศ สี่ช่อสี่ทิศ ติดด้านบนแม่ห้า ซึ่งเป็นแม่ห้านี้จะเป็นช่อลูก หรือว่าเป็นช่อลับของแม่ 12 มาติดครบทั้งสี่ด้านแล้ว สี่ทิศแล้ว เราก็มาติดแม่เก้า แม่เก้าเนี่ยกำลังของพระเกศ อันนี้แม่ก็มีแต่ให้ก็ให้ ติดแม่เก้า จะให้แล้วมีแต่ได้ก็คือแม่เก้า ถือเป็นกำลังเลขหลักมงคลแม่เก้า ติดแม่เก้าทั้งสี่ช่อ ติดสลับกันกับแม่ 12 นะคะ เป็นบายศรีปากชาม เป็นบายศรีองค์ปฐม ปากชามองค์ปฐม ระลึกนึกถึงผู้ที่ประเสริฐ ผู้ที่เลิศ ผู้ที่ประเสริฐ ผู้ที่เลิศด้วยการให้ ให้อย่างไม่มีข้อแม้ ก็คือแม่ผู้ให้กำเนิดกายสังขารของเรา ให้ธาตุขันธ์แก่เรา ก็คือแม่ผู้ให้กำเนิดเรา ก็คือเรือนครรภ์ของแม่ เรือนตักของแม่ และแม่ผู้ที่ให้ดื่ม ได้ดื่มได้กินก็คือแม่โพสพ แม่คงคา ได้ที่อยู่ที่อาศัยก็คือแม่นางธรณี อันนี้ได้ติดเป็นลักษณะพรหมวิหารสี่ระลึกนึกถึงคนแม่ทั้งสี่ท่าน สี่องค์นี้ แม่ของเราก็เป็นเทวดาโดยสมมุติ เทวดาเป็นพรหมสมมุติพรหม
ใช้บายศรี เป็นแม่แบบก็ได้ เป็นแม่แบบก็ได้นะคะ
เป็นพรหมด้วยจิตด้วยใจ อันนี้พานแรกผ่านไปก็จะเป็นพานที่สอง
ไหว้ในงาน
ลักษณะของพานที่สอง เรียกว่าเมื่อขอพรแล้วก็หากเราทำผิดพลาด พลาดพลั้งสิ่งใด ไม่ว่าด้วยกายวาจาหรือใจของเรา จะตั้งใจก็ดีหรือไม่ได้ตั้งใจก็ดี ก็จะเป็นพาน แบบเป็นพานขอขมาด้วย จะเป็นพานที่สอง ลักษณะของพานที่สองก็จะเป็นลักษณะของพานที่ใช้แม่สิบ แม่สิบทั้งหมดหกช่อ จะติดเป็นช่อรับช่อลง ช่อรับช่อลง ช่อขึ้น นี่ก็จะติดเป็นขนานกันนะคะ สาม ด้านบนก็ติดสามช่อ ด้านล่างก็จะติดสามช่อ อันนี้จะเป็นช่อแม่สิบ อาจจะพูดสลับกันนะคะ อันนี้ใช่ไหม แม่สิบก่อนใช่ไหม ติดแม่สิบก่อน อาจจะมองดูไม่ชัด เพราะว่าอันนี้ติดแม่สิบนะคะ ติดแม่สิบ ติดแม่สิบ นี่ติดแม่สิบเป็นช่อ ช่อลงก่อน แล้วก็ติดแม่สิบเป็นช่อขึ้น สามช่อนะคะ ช่อลงสามช่อ ช่อขึ้นสามช่อ อันนี้จะเป็นพานขอขมา เมื่อขอพรแล้วก็ขอขมาไปในตัว ก็เป็นพานซ้าย เบื้องซ้ายและเบื้องขวา เป็นพานขอขมา กรรมด้วยกรรม กรรมด้วยกายวาจาหรือใจ ที่เราเกิด ที่เราทำให้เกิดขึ้นในกายในใจ ในวาจาของเรา ได้กล่าวไป หรือว่าได้ผรุสวาทขึ้นไป จะด้วย ความพลาดพลั้งเผลอไผลหรือว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี อันนี้ก็คือขอขมาท่าน มากราบไหว้ขอพรก็ขอขมา อันนี้นะนึกถึง เป็นพานปากชามองค์ปฐมเหมือนกันนะคะ ชั้นเดียว อันนี้จะติดเป็นสามเหลี่ยมหกมุมนะ ลักษณะสามเหลี่ยมหกมุม ก็คือแม่สิบจะติดสี่ด้าน เอ้ย ติดสามด้าน ติดสามช่ออย่างเงี้ย ด้านบน ติดเป็นช่อขึ้นนี้สามช่อ ติดเป็นช่อลงสามช่อ แล้วติด คราวนี้ก็จะติด เมื่อมีแม่ 10 แล้วก็มีแม่ 12 เหมือนเดิม แม่ 12 จะติดเป็นสามช่อ แม่ 12 เป็นช่อ ติดเสร็จแล้วก็ใช้แม่ 12 นะคะ แม่ 12 แม่ 12 กับแม่ 9 ค่ะ แม่ 9 จะเป็นช่อลูก หรือช่อลง ติดสามช่อ แม่ 9 รับกับช่อ 12 ก็คือแม่ 12 นั่นแหละค่ะ แม่ 12 เป็นช่อขึ้น ก็จะติดเป็นช่อลูกช่อแม่ ก็คือแม่ 9 กับแม่ 12 อันนี้ก็จะติดสามมุมเหมือนกัน ติดสามมุม สลับกับแม่ 10 ปากชามองค์ปฐม ไหว้สาบูชาคุณบิดร คุณมารดา คุณแม่ทั้งสี่ อันนี้เป็นการขอพร ขอพรและขอขมา อันนี้กล่าวถึงแม่นะคะ ถึงแม่ทั้งหมด แม่ทั้งสี่ ก็คือเป็นพานบายศรีซ้ายขวา พานบายศรีซ้ายขวา ปากชามองค์ปฐมไหว้คุณแม่ผู้ประเสริฐและแม่ผู้ประสิทธิ์ ขอพร ในวันที่เราเป็นวันธรรมสวนะ หรือว่าเป็นวันจะเข้าพรรษาออกพรรษาก็ได้ เราไม่ไหว้ที่บ้าน แล้วก็ไปทำไหว้ที่วัดก็ได้ ไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์องค์ พระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราก็ ที่เราเคารพนับถือเราก็ไปจัดทำบายศรีไหว้ก็ได้ หรือว่าเราจะไหว้ตั้งไม่ว่าที่พระ องค์พระประธานที่วัด หรือที่บ้านเราก็ได้ อันนี้ไหว้ที่โต๊ะหมู่บูชาที่บ้านก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกที่ไหน ปฏิบัติ สวดมนต์ไหว้พระที่ไหนเนี่ยแหละค่ะ ก็คือแล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ อันนี้เอามาทำให้ดู เพื่อศึกษาในการทำบายศรี ทำพานบายศรี ก็ ติดตามเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ดูอีก ได้ต่อเนื่องในการทำคลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่เรา ผู้ทำคลิป จะ ทำบายศรีใหม่มาให้ดู อีก เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามและรับชม รับดู นะคะ ขอบคุณมากค่ะ